เอาลูกนี้แล้วกัน ง่ายดี น่าจะเข้านะ ไม่เข้า ต้องดูให้ดี นี่แหละ นี่เอา เฮ้ย อุตส่าห์เล็งซะดี โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมรันซีดซานเลยในวันนี้นะเราก็มาเล่นเกม พูออนไลน์กันนั่นเองก็เป็นเกมสนุกนะ ก็จะสนุกสักแค่ไหนกันเชียว เออลืมบอกวันนี้มากับพี่โอปอนะ พูดหน่อย
พูดหน่อย
เย่โอเคไป จะเป็นไงไปดูกันเลย let's go บีเริ่มก่อน เราต้องยิงยังไงให้มันเข้า ไปเลย เฮ้ย ไม่เข้า เฮ้ย ลูกขาว มา พี่ยิง ยิงเลย มันมีหมดเวลาด้วยนะ เวลาข้างบนนะเห็นไหม เอ้ย ไม่เข้า จะเข้าหรือเปล่า จะเข้าหรือเปล่า ท่านผู้ชมว่ามันตรงรูข้างล่างไหม ตรงแหละ ตรงแหละ โอ้ ตรงกับผีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ห้ามเข้านะ ห้ามเข้าเด็ดขาดนะ ห้ามเข้านะ เฮ้ย โอ้โห ไม่เข้าโอ้ย เอาลูกนี้แล้วกัน ง่ายดิ น่าจะเข้านะ ไม่เข้า ต้องดูให้ดี นี่แหละ นี่เอา เฮ้ย อุตส่าห์เล็งซะดี ไม่มีที่ให้บียิงเลยเมื่อกี้
อย่าเพิ่งหมด
ว้า เรียบร้อย
ทำไมเวลามันไวจัง
โอ้โห ลูกดำนี่มันยิงง่ายมากแต่ไม่ใช่ของบี ได้แล้วลูกหนึ่ง เย่ ได้สักลูกก็ยังดีแล้ววะ เข้าไหม เข้าไหม โอ้โห
พลาดไปนิดเดียวเองอะ
ไม่เข้า มาตาพี่ เข้าหรือเปล่า จะเข้าหรือเปล่า อืมเล็งก่อนเล็งก่อนเวลาจะหมดแล้วนะ นี่แหละ เฮ้ย เอาไม่เอา ไหนปึ๊บ โป๊ะยิง
อ้าว
<laughs> หมดเวลาซะก่อน เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของบี ก็เอา โอ้ยยากอะ ลูกยากๆทั้งนั้นเลย วันนี้มันจะได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้สิ อ้าวหมดเวลา <laughs> เฮ้ยเด้งนานอะ
ว้ายหงุดหงิดว่ะ มันพี่ปรับความเร็วไม่ได้ไอ้ยความแรงไม่ได้
เดี๋ยว เอาบีกลับมาที่เดิม นี่ไงมันปรับตรงนี้
ก็พอพี่กดแล้วมันไม่ได้ มันจะหมุนไหมพี่
ไม่รู้ ไม่เข้า เฮ้ยเข้ายังไง อะไรวะ อะไรวะ
ไม่นะ
เฮ้ยยังงงเลย เฮ้เสร็จโจรแล้วลูกเนี้ย ไปเลยเงียว <laughs> เฮ้ย แค่นี้ก็ไม่ลงนั่น
โอ้แล้วพี่จะยิงตรงไหนเนี่ยมันติดของบีเนี่ย
<laughs> นั่นไง ไปมุมนั้นพี่ก็จะเอามุมนั้นอย่างเดียว ไปมุมอื่นมุมอุ่นคืออะไรไปมุมอื่น
มันได้มุมเดียวเนี่ย
ไปไปเลย ยิง เก้าแปด
มันแรงไม่พอปรับไม่ได้อ่ะ
ต้องปรับลงไง แต่ขอก่อนละ โอ้ง่ายๆเลยดิ หรือเปล่า ท่านผู้ชมว่ามันเข้าปะวะ ผมว่าไม่เข้า โอ้นั่นจริงด้วย เอ้ย เขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
เขาเริ่มมาแล้ว ไม่ให้เข้าได้ไหมลูกเนี่ย ห้าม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 ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ท่านผู้ชมปิดไว้โอ้ มันยังไม่หมดพี่ยังมีอีกลูกหนึ่งคือลูกแปดอะนั่นน่ะ ห้ามเข้าห้ามเข้าปิดไว้ท่านผู้ชมปิดไว้ช่วยกันปิดโอ้เรียบร้อย โอ้ผมแพ้ โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮูเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย